สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะพบกับครูยุ้ยนะคะ ครูยุ้ยจะมาแนะนำนะคะของใช้ส่วนตัวของเด็กๆนะคะ ที่เด็กๆจะต้องนำมาในวันเปิดเรียนนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ ตะกร้าหนึ่งใบนะคะ ตะกร้านี้เอาไว้สำหรับใส่ของใช้ส่วนตัวของเด็กๆนะคะ ของใช้ที่จะใส่ไว้ในตะกร้าก็มีแก้วน้ำนะคะ คุณครูแนะนำอย่างมีหูหิ้วนะคะ มีหูจะได้จับถนัดมือนะคะ อย่างต่อไป แปรงสีฟันกับยาสีฟันนะคะ เด็กๆจะใช้แปรงในช่วงรับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นช้อนกับส้อมนะคะสำหรับใช้รับประทานอาหารกลางวันนะคะ และเด็กๆก็จะต้องมีผ้าเช็ดหน้าหนึ่งผืนนะคะ ไว้สำหรับเช็ดหน้า เวลาเด็กๆล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ อย่างต่อไปนะคะ เด็กๆก็ต้องมีแป้งนะคะ ไว้ทาเวลาเด็กๆล้างหน้าเสร็จแล้ว มีกระดาษทิชชู่หนึ่งม้วนนะคะ ไว้สำหรับเช็ด เวลาเด็กๆทำเลอะเทอะนะคะ และของใช้ส่วนตัวที่เด็กๆทุกคนจะต้องมีนะคะ ก็คือที่นอนนะคะ ไว้สำหรับนอนกลางวันนะคะ อันนี้จะเป็นของใช้ส่วนตัวของเด็กที่เอาไว้ที่โรงเรียนนะคะ แล้วเวลาเด็กๆมาโรงเรียนนะคะ เด็กๆก็จะมี กระเป๋านักเรียนหนึ่งใบนะคะ ในกระเป๋านักเรียนนี้เด็กๆก็จะต้องมี มาดูกันจะต้องมีอะไรเอ่ย เด็กๆจะต้องมีชุดสำรองนะคะ ไว้หนึ่งชุดนะคะ ได้แก่เสื้อกางเกงนะคะหนึ่งชุดให้เด็กๆนำมาด้วย เผื่อเวลาเด็กๆทำเลอะเทอะนะคะ คุณครูก็จะเปลี่ยนชุดให้เด็กๆได้นะคะ อันนี้ก็เป็นของใช้ส่วนตัวนะคะ ที่เด็กๆทุกคนจะต้องมีในวันเปิดเรียนนะคะ